สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับเมื่อนี้สิพามาชมราคาควายตลาดนัดศรีบุญเรืองนะครับเด้อ นี่เด้อครับเด้อ บรรยากาศช่วงเช้าครับผมช่วงเช้า ในห้อยเสี่ยวควายมาลงครับผม มื่อนี้ก็คึกคักอยู่ครับแต่ว่าฝนตกนะครับเด้อฝนตกจะคืนพุ่นละ นี่ครับผม นี่คือบรรยากาศด้านในนะครับเนาะ มักเมื่อนี้ก็สิจื้นแน่ฝนตกครับผม ฝนตกเมื่อคืนนี่ ขอไปเลยพ่อ นี่แหละครับผม นี่ครับผมในห้อยข้าเจ้ากับสิต่อราคากันนะใช่ไหมครับ
ไม่ต้องเอาพ่อเอา
เดี๋ยวขอแปลงในกันเลยครับผม นี่จะครับกล้วยแม่นางหน่อยครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำดีครับผม สูงก็ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนี่นะครับยี่สิบเจ็ดบวก นิดๆนะครับเด้อ ตัวนี้เท่าไหร่ก็ หกหมื่นเท่าไหร่
หมื่นห้าครับ
ตัวนี้หกหมื่นห้าเลยครับเด้อเนี่ย ตัวนี้ล่ะ
เก้าแปดครับ
ตัวนี้สองหมื่นแปดนะครับสองหมื่นแปดพัน เบอร์โทรศัพท์นะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดเก้า
ฮะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสามแปดเจ็ด
เก้าสามแปดเจ็ด ลูกน้าห้อยน้องบัวนะครับเด้อ ตั้งแต่กับกิ้งกลางมาได้นะครับผมตัวนี้สาวแปดครับผมสองหมื่นแปด ตัวนี้หกหมื่นห้าครับผม นี่แหละครับผม โอเคครับมันๆครับ จับคอไม่ขึ้นมาเลยครับ อันนี้ควายแม่ลูกเลยครับเด้อแม่ลูกลูกแม่ครับผม จับหน้าเชิดหน่อยครับผม นี่ครับผมควายสูงเท่าไหร่ครับผม
ร้อยสามเก้า
ร้อยสามสิบเก้าเด้อครับผมนี่ลูกตัวที่ไหนละ
ประมาณตัวที่สี่เนี่ย
ตัวที่สี่ขาทองนี่เนาะ เป็นลูกแม่เนาะครับเนาะ ลูกกันแม่นี่ท้องพันรอบไปก่อน พันรอบหนึงแต่ พันรอบหนึงนะครับเด้อแม่ลูกลูกแม่ครับผม โครงสร้างไงดีนะครับเด้อ เบื้องหน้าเบื้องตาครับผม ปากไงเป็นจะกินหญ้าเก่งอยู่หรอก
ทายาทใบใบยกครับในท้อง
ทายาทใบยกเนาะครับผม ขอเบอร์โทรศัพท์ได้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สาม
เก้าเก้าสามเจ็ดครับ
เก้าเก้าสามเจ็ด
ครับ
ควายอยู่ไสครับ
ก็อยู่มันขามครับ
ควายอยู่บ้านขามหนองบัวลำพูนี่เนาะครับผมโอเคครับมันๆครับผม ผู้ใดสนใจก็อ๋อเออผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางมาเลยนะครับเด้อแม่ลูก เออเปิดเปิดราคาเท่าไหร่ก็ลืมถาม
สิบเอ็ดครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับเนาะต่อรองได้บ่ ต่อรองได้เด้อครับเด้อหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับผม อยู่ในท้องในทายาทของใบหยกครับผมผ่านรอบแล้ว เบิ่งเป็นลูกแม่ครับผม เบิ่งบันไทยแม่หางเงาดีครับ ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางมาหาเราได้ครับ โอเคครับผมมันๆครับ ตัวของไงครับผมกล้วยผู
สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรเมืองด้วยครับโอ้ เบิ่งเขาเบิ่งหน้าเบิ่งตาด้วยครับเด้อผู้ใดต้องการ พอพันธุ์เอาไปคุ้มฝูงครับผมก็ได้จากปีแล้วพี่
ที่เขาห้าปีแล้วครับ
สิเขาห้าปีแล้วเนาะ เบิ่งนะครับขึ้นคอแล้วครับ โอ้ยาวดียาวดี ดึงไว้บ่ล่ะ
เรื่องเขาเรื่องเขาไม่ได้
จะได้จะได้เงินได้ไหมดิ
โอ้เด็กคนยังมาโทรหากันเลยบางสื่อมา บางสื่อมาโทรหากันเลย
ผม
เสียทอบเนี่ยโอ้ไป
โอ้
ท่านมีวองตัว
ยาวดีด้วยครับเด้อ
ขายเท่าไหร่ ถือถือ ถือข้างถือแม่แค่เท่าไหร่เนาะ
สูงก็สิประมาณแปดร้อยร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเนาะ เปิดราคาเท่าไหร่พี่
อยากได้แสนกับหมื่นหนึ่ง
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
แปดห้าสี่หก
แปดห้าสี่หก
ครับ
ไว้อยู่ไหนครับผม
อยู่ที่เรื่องนะครับ
ไว้อยู่สี่เหลืองนี่เนาะ ใส่เลือดพี่อุดร ผู้ใดต้องการจิ้งกลางมาหาไอ้เราได้เลยครับเด้อ มันมันครับผมมันมันครับควายผูไง เข้าห้าปีแล้วครับผมนี่พอไงตันดี ขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึงครับแม่นสั้นก็คือได้เลยเนาะเต็มเปี้ย
ผู้ความกินยาดีเพื่อน
มึงนะครับ
เด้มันเสื่องแม่นี่ได้ไปว่า
เนี่ย
ขึ้นไหม
จัดเลยตัวนี้
จัดเลยเหรอ
ครับโอเคมันมันครับตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่เนี่ย
สามแปดห้าร้อยแม่นั่ง ครับตรงนี้ละ
ตัวนี้แม่นางนี่เท่าไหร่กันนี่
สามหมื่นแปดพันห้าร้อย
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยครับผม เบอร์โทรไอแล้วเมื่อกี้นี่เนาะครับเนาะ สนใจจังไดก็กิ้งกลางมาเลย
มาจับเพื่อนเรื่องยุบดีด้วย นี่เด้อนี่เด้อเนี่ย
ตัวผู้ที่พ่อเดี๋ยวพ่อแป๊บนึง นี่ครับผม สามหมื่นแปดพันห้าร้อยครับผม ไว้สีเหลืองนี่นะครับเด้อ ตัวนี้แม่นปะ อืม
ตัวนั้นแม่น
ตัว อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
เปิดไปสี่สิบสอง ฟองเดียวกัน
อืม เดี๋ยวเบิ่งตัวเดียวกันครับเบิ่งด้วยเบิ่งหน้าเบิ่งตาเลย ท้องแตกพร้อมด้วยครับเด้อผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางมาหาเราได้ หน้าตาดี หน้าตาดีสวยดีครับผมสามหมื่นแปดพันห้าร้อยนาะครับเนาะ โอ้เอาโอเคครับผม มัดไว้เลย แล้วตัวนี้
เปิดไว้สี่สิบสอง
สี่หมื่นสองครับผม ของไอ้แล้วนี่แหละครับผมค่อยแม่นางเนาะ มาตอนนี้ทับได้นี่เนาะทับไป
ทับบ้านเหรอครับตัวนั้น
ทับมาแล้วครับผม ราคาสี่หมื่นสองต่อรองได้เนาะ
ขาดนะ
โอเคครับผมครับ เบอร์โทรของไอ้แล้วเมื่อกี้นี่นะครับน้ำกันสามตัวค่อยปูครับผม
นะเดี๋ยวตัวละทุนเลยเว้ย
นี่ครับผม โอเคครับมันมันครับ
น้องไปมาไอ้ลงไหน ไอ้ลงมาหมื่นกว่าบาทแล้ว
โอ้พ่อก็ได้ค่อยผูงามเลย เบิ่งมันไทยเด้อ
เดียวกันละเดียวกันละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผม
เจ้าเดียวกับกันไหน เจ้าเดียวกับกันนั่นสิ โอ้ <coughs> มาลาบอกเบอร์โทรไหมนะลูกมันมันอยู่ไกลกันละจำเลย
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
สามหนึ่งแปดครับ
สามหนึ่งแปด
หกแปดสองห้าครับ
หกแปดสองห้าครับผม พ่อยังฮึกครับนี่ พ่อไปบุญเนาะพ่อดึงนานต่างเนี่ย เออแงกหนาไหมพี่แงกหนาพี่เออ เพราะตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่กว่า ห้าหมื่น งามเด้อครับผมผู้ใดสนใจกิ่งกลางมาได้เลยครับเด้อ พออยู่สีบุเหลืองหนองบัวลำพูนี่เนาะว่าเนาะ ของพ่อไพบุญครับนี่ครับเบื้องหน้าผม
โทรหาลุงเอาเบอร์อีกเบอร์นึงครับ ศูนย์แปดเจ็ดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้อันนี้ใส่อีกเบอร์นึงเนาะ
ครับ
ครับผม เนี่ยค่อยฟูตัวนี้นะครับราคาห้าหมื่นครับผม ป้ายางผมแบบนี้
ดอกรัก
เออตกหลัก <coughs> นี่เด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผมค่อยแม่นางหน่อยครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาแล้วครับผม แข้งขาดีเล็บดี พ่อเปิดไว้ราคา
ห้าสิบครับ
ห้าหมื่นเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
สามเก้าห้า
เจ็ดสามเก้าห้าพ่อยังครับ
คำหนึ่งครับ
ควายอยู่ไสพ่อ
หนองบัว
ควายอยู่หนองบัวลำพูหนองบัวลำพูนะครับเด้อ ราคาห้าหมื่นเนาะครับผม นี่แหละครับผม
รถนาบัลลังก์เนี่ยมันขยับเขาไปอีกนะครับเนี่ยมันเขาไปแล้วก็ได้อยู่จอดสองแถวจะได้
แม่นางสูงประมาณร้อยยี่สิบ หกยี่สิบเจ็ดนี่แหละครับ
ไฟฟ้ามันมันขยับออกได้มั้ย
นี่นะครับเด้อ
ได้จอดน้ำแน่
นี่ครับบรรยากาศครับผม
มันกว้างรถบนลมหรอกแถวนี้ไม่ใช่หิน
ผู้ซื้อคือจะพอท่านในหมาดอกครับมันจืด ฝนตก
มาแล้วจะเข้าจอดขยับไปในในจังหน่อยครับได้จอดได้สองชั้นนะพวกนี้ครับ พอจอดออกกันมาก็จอดปั๊บรถย่างไปอาตัด
นี่นะครับเด้อท้ายแล้วครับผมก็ได้เนี่ยครับ
ของผมนี่ของผมนี่แหละ
เอาละเอาละถามหาอยู่ของผู้ใดว่าจะจูงย่างหนีอยู่ ควายดอนครับควายเผือกควายเผือก ทายาทยังเกาะ ทายาทของแก้วฟ้าวะดิ สูงดีครับผม หกหมื่นสองพันนะครับเนาะผู้ใดต้องการควายเผือกควายดอนออกไป คุ้มฝูงนะครับเด้อ สูงร้อยสี่สิบห้า เบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
แปดห้าสี่หก
แปดห้าสี่หก
ยิงกลางมาได้
ยิงกลางมาเลยนะครับควายอยู่หนองบัวลำพูนี่เนาะครับเนาะสีบุญเรืองครับผม ควายดอนท้ายาทเกี่ยวฟ้าเพิ่นว่าครับผม สวยดีครับผม นี่นะครับเด้อควายแม่นางครับผมควายผู้หรือควายแม่
ควายแม่ครับ
ควายแม่เนาะครับเนาะ นี่นะครับเบื้องหน้า เบื้องบันไทยนะครับเด้อ หางยาวดีครับผู้ใดสนใจครับพ่อ พ่อขอเบอร์โทรศัพท์นะพ่อ
ครับ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ห้าศูนย์แปดเจ็ด
ห้าศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
ครับผม เปิดราคา
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าครับผม
ราคาเปิดไม่ซื้อหรอกครับ
ราคาราคาเปิดไปดีครับเด้อห้าหมื่นห้าพันครับผม สนใจจริงจังพ่อพ่ออยู่บ้านเดี๋ยวครับอยู่ไสนี่
บ้านโอ้อยู่ภูเขียวครับ
อยู่ภูเขียวนะครับเนาะพ่ออยู่ภูเขียวด้วยครับเด้อนี่ นี่ครับผมสนใจจังแต่กับจริงจังมาหาพ่อแล้วได้ครับผม มันๆเลยครับเด้อสวัสดีครับ เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นสี่
สี่หมื่นสี่พัน เบื้องหน้าเบื้องตานะครับเด้อ เบอร์โทรศัพท์นะไง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
สองสามสามหนึ่ง
สองสามสาม
หนึ่ง สองสามสามหนึ่ง
สองสามสามหนึ่งนะครับเด้อแม่นี้ครับผม ราคาเท่าไหร่ก็คือลืมแล้ว
สี่สิบสามสี่สิบสี่
สี่สี่หมื่นสี่พัน
สี่หมื่นสี่พัน เอาแม่นั่นนะ ว่าเป็นหนู แม่ม่านก็ได้ แจมแจมแจมไม่เกี่ยงสมมือซื้อฝนตกฝนตก ฝนตกฝนตกแม่ไงแม่งามอยู่
อันนี้มีท้องบ่เนี่ย
นี่จ้าพี่
ท้องแปดเดือนแล้วครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาด้วยครับเด้อตาแต้มแก้มจ้ำ
ตัวใหญ่ตัวอ้างดีอยู่
เปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
หาหมื่น
ห้าหมื่น ก็ลองได้นิดหน่อยนะครับเนาะแม่มานครับท้องแปดเดือน
ได้ออกแล้ว
เบอร์เบอร์เบอร์โทรศัพท์นะครับ
เบอร์เก้าหันลาของแม่นี่นี่ล่ะ
ของแม่นี้เบอร์เบอร์เมื่อกี้นี้ด้วยครับราคาห้าหมื่นครับผม โอเคครับมันมันครับมันมัน สนใจจังใดแม่มันก็สบายเลยครับผม นี่แหละครับบรรยากาศผู้ซื้อกับผู้หลายผู้ขายกับซ้ำนี่แหละครับอืม
ผู้ขายกับว่าซ้ำนี่ละที่ฝนตก
ผู้ขายกับพ่อกระเทิน
ฝนมันตกฝนมันตก
จืนแฉไปเบิดแล้วครับผม โอ้สูงยาวดีเด้อครับแม่นี่ มันบ่ครับนี่หรือว่าจังได ทับวันที่ยี่สิบแปด โอ้ทับวันที่แปดผ่านมานี่ก็ สูงประมาณร้อยสี่สิบอยู่เด้อครับควายแม่นี่ แม่นี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ หกหมื่นสาม หกหมื่นสามพัน หกหมื่นสามพันนะครับเด้อเบิ่ง เบิ่งหน้าเบิ่งตานะครับผู้ใดมักโค้งยังไงครับผม หกหมื่นสามพันต่อรองได้เด้อครับเนาะ เบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่สองเจ็ด
สี่สองเจ็ด
สองสามศูนย์หนึ่ง
สองสามศูนย์หนึ่ง ครับผมกิ่งกลางมาได้เด้อครับเด้อ อันนี้ตัวที่สองนะพ่อเนาะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ห้าสิบเจ็ด
ฮะ
ห้าเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดพัน มันบ่ครับเนี่ย
ม่านหาเดือน
มันห้าเดือนแล้วครับผม เบอร์โทรกับเบอร์เมื่อกี้นะครับผมห้าหมื่น ห้าเปิดราคาเท่าไหร่ก็
ห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดพัน ควายอยู่ใส่กายหนองสลานามาเฟืองเนาะนี่ครับผมสนใจกันเด็กก็โทรมาหาไอ้เราได้ครับผมเบิดไปไอ้มีอีกบ่ครับผมมันมานครับผมมันมานพอนี่นะครับเด้อควายแม่นางเตะยางมาลูกหลานยางมา กำลังมัดเขาแป๊บหนึ่งครับผมนี่ครับผมควายแม่นางนะครับผมเปิดราคาเท่าไหร่ก็ห้าหมื่นเนาะเบอร์โทรศัพท์เนี่ยศูนย์แปดหกสองสามสี่เก้าเก้าหกแปดควายอยู่ใส่ฮะหนองบัวลำพูครับผมราคาห้าหมื่นเนาะสนใจจังไดก็กิ้งกลางมาหาในห้อยได้เลยครับเด้อโอเคครับเบื้องหน้าเบื้องตาเลยครับนี่ครับผมหน้าตาเลยครับเด้อโอ้งามครับผมนี่ออกมีอย่างเป็นตัวอย่างเลยครับเด้อสนใจจริงจังไดก็กิ้งกลางมาได้นะครับโอเคครับมันมันครับนี่นะครับเด้อควายแม่ของคุณพ่อเสวียนครับผมเปิดราคาเท่าไหร่พ่อแม่เนี่ย
เปิดราคาหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าพันนะครับเนาะควายทองมาไปพ่อหรือว่าจังไดทองแล้วเพิ่งเพิ่งทับแมันบ่พ่อเพิ่งทับเพิ่งทับเปิดราคา
ราคาหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าโอ้ตายหกหมื่นห้าพันพ่อเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
ห้าสามสองเจ็ด
ห้าสามสองเจ็ดพ่อเสวียนอยู่หนองบัวลำพูนี่นะครับเนาะตั้งแต่ก็กิ้งกลางมาหาพ่อแล้วเด้อครับเด้อนี่นะครับผมนี่นะครับเด้อเปิดเท่าไหร่กับพ่อแม่เนี่ย
เปิดในราคาแสนสาม
หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะพ่อเนาะ
ตัวนี้มาสายสายอุทัยนะครับสายอุทัยตัวนี้
อืม
บอกว่าต้องเอาให้ท่าน
อืม
ภายใน <laughs> มือนี้มือนี้
เบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ
ครับไงเบิ้งเบิ้ง
เบื้องบันไทยเด้อครับ
ย่างหนักนะงามเลย
เบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ห้าสี่สี่สาม
ห้าสี่สี่สาม เบอร์พ่อไวเนาะ จังใดก็กินกลางมาหาพ่อแล้วได้ครับผม
จำเบอร์อย่าคล้องบ่ได้ จำเบอร์อย่าคล้องบ่ได้
นี่เด้อครับเด้อบรรยากาศครับผมมื้อนี้ก็ ถ้าท่านคลิปนี้ก็ไปที่นี่นะครับเนาะกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามในบ่าวโจนี้นะครับเด้อ หาคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี หรือแฟนคลับได้ติดตามครับผม สวัสดีครับ
มามามาเร็วรถรถจะได้นั่นน่ะ